สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแจ่ว ปลาแดกบองนะคะปลาร้าบองเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เฮาเตรียมของ เฮาเตรียมของปอกหอมปอกกระเทียมนะคะอันนี้เฮาเอาไปคั่วเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง คั่วแล้วค่ะบัดนี้เฮาสินำมา มาปั่น ปกติแล้วถ้าเฮ็ดบ่หลายเฮาก็สิใส่ครก ครกหินโขกเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดนี้ มันส่วนหลายค่ะโขกบ่ไหว <laughs> ก็เลยสิมา บดเนาะค่ะใส่เครื่องบดเนาะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก พัฒนาชุมชนนะคะพัฒนาชุมชนอำเภอเพิ่น เพิ่นสนับสนุนนะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะ อันนี้อันใบมะกรูดข่าตะไคร้ นะคะเฮาสิร่วมกันปั่นไปเลยนะคะเพราะเฮาขัวสุกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ฉันสิปั่น บ่รู้ว่ามันสิละเอียดคือเฮาเฮาตำบ่เด้อพี่น้องฉันสิทดลองคือกัน เพราะว่า คันเฮาตำมันก็สิละเอียดกว่าเนาะ แต่นี่ฉันสิ ลองใส่เครื่องเบิ่ง ใช้เครื่องดูนะคะพี่น้องจ๋ามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องอ่าเป็นเครื่องสแตนเลสนะคะทั้ง ทั้งเบิดจะเป็นสแตนเลสค่ะ ล็อกก่อนนะคะ เดี๋ยวนะพี่น้องข่อยกำลัง ล็อกอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเริ่มสตาร์ทเครื่องลองเบิ่งอาจจะเสียงดังนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะฉันก็จะปั่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะว่ามันสิละเอียด ได้ส่ำใด ยังบ่ทันละเอียดค่ะพี่น้องยังเป็น อ่าชิ้นชิ้นใหญ่ๆอยู่ ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เฮาสิเอาละเอียดจักหน่อยนะคะเพราะว่าข่ากับตะไคร้มันจะแข็ง แต่สิเสียงดังนิดนึงนะพี่น้องเพราะว่าฉันตัดเสียงออกบ่เป็นค่ะ มันก็จะทุนแรงเข้าไปนะคะเพราะว่า คันโขกมันก็สิใช้เวลาโดนจักหน่อยอยู่ ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอาสิปั่นหลายอย่าง แต่ตอนตอนเอาไปคั่วนี่ อาจจะลงอีกคลิปนึงก็ได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าฉันตัดต่อยังบ่ทันได้เป็นเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะคะว่าละเอียดแค่ไหน เรามองไม่เห็นนะพี่น้องเราต้องเปิดดูค่ะ <laughs> ได้หรือยังเดี๋ยวดูก่อนนะคะ อีกนิดนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่ายังเป็นชิ้นๆอยู่เลยอะค่ะ ยังไม่ละเอียดดีค่ะ อีกหน่อยนึงนะคะ อีกนิดนึงค่ะพี่น้องมันยังมันยังเป็นชิ้นอยู่ค่ะ ฉันต้องการให้ข่ากับตะไคร้ละเอียด ก็นี่ เพราะว่า บางที่ฮะเทียนผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นจำไปแล้วสิถือกัน ข่าตะไคร้เป็นชิ้นๆอยู่จั่งซี้เพิ่นก็สิหยำยากเนาะค่ะเนาะ เอา อันนี้เราบ่ได้ไปเลือกเองนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจัดมาให้เลยเราก็เลย ลองมาใส่เบิ่งนะคะ เราไม่ได้ไปเลือกเอง นะคะทดลองอีกรอบ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจอะค่ะ ว่ามันละเอียด แค่ไหน อ่าฮะคือสิพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ อ่าเราพอใจแล้วนะคะ เป็นที่พอใจของเราแล้วเราก็จะเอาออกค่ะพี่น้อง เราต้องถอดก่อนนะคะ เสียงดังนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมุนออกนะคะ เทใส่หม้อไว้ค่ะ ค่ะเฮาสิปั่นหอม เฮาสิปั่นหอมกระเทียมต่อเนาะค่ะ ใส่เครื่องทุ่นแรงค่ะพี่น้องเพราะว่า ไม่ไหวค่ะ มันทำส่วนมาก หลังจากที่เฮาตากปูตากปลาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนึง เพราะว่ามีออเดอร์แจ่วบองค่ะ อันนี้เฮาสิแบ่งปั่นเป็นสองรอบนะคะ เพราะว่ามันสิหลายโพด มันสิแน่น เกินไป โอ้โย พี่น้อง เหีย มันเหียจ้า ฉันจะปั่นเป็นสองรอบเด้อพี่น้องเด้อ จะปั่นเป็นสองรอบนะคะ โอเคค่ะ เริ่ม อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะพี่น้องว่ามันละเอียดไหม พอแล้วค่ะ ละเอียดดีมาก เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะพี่น้อง ค่ะ เราจะเอาออกแล้วนะคะ ใส่หม้อไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละค่ะในขั้นตอนที่เฮ็ดแจ่วกะสิ ใส่การเตรียมของใส่เวลานิดนึงนะคะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กว่าเราสิได้เงินเพิ่นก็ใส่ แรงใส่ กำลังอยู่ล่ะค่ะบ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆเนาะอิหยังก็ได้ เฮ็ดทุกอย่างเราต้องใส่ใจค่ะพี่น้อง เราอยากให้มันออกมาดีนะคะ ทุกอย่างต้องใส่ใจ ถ้าไม่ใส่ใจมันก็จะไม่อร่อยค่ะ พี่น้อง ปั่นต่ออีกรอบค่ะ อย่าเคี่ยงน้ำก่อยนะพี่น้องขอการไหม้คือกันนั่นล่ะในการใส่เครื่อง ก็ถนัดตั้งแต่เอาโคกตำเนาะ มีเทคโนโลยีเข้ามาซอยก็เลยดีจักหน่อย เอาละจ้ะเอาลงไปหมดเลยนะคะรอบนี้ พยายามมันเฮียพี่น้องเมื่อกี้ก็เฮียไปแล้ว พริกเข้ากับขัวเองนะพี่น้องเฮาสิบ่ใส่แบบเพิ่นขัวไว้โดนๆที่เขาเจ้าซื้อมาจากตลาด บางคนเพิ่นก็สิใส่เพิ่นก็สบายแน่เนาะบ่ต้องมานั่งขัวคือฉันแต่ว่าฉันต้อง ขัวค่ะเพื่อหยังเพื่อให้มันหอมให้พี่น้อง มันหอมมันอร่อยค่ะ นี่ค่ะพริก ขัวแล้วเรียบร้อย อ่ะต่อเลยค่ะ พอแล้วค่ะละเอียดมากแล้ว นี่ค่ะรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะดีก็เฮาใส่มือ ใส่โคกตำอยู่หันซั่วสิแหลกซั่วสิแล้ว อันนี้รวดเร็วมาก ทุ่นเวลาไปอีกเยอะเลยค่ะ ตักออก พอเฮาเตรียมเครื่องเรียบร้อยเบิดแล้วบาดนี้เฮาก็สิไป ตวงปลาร้านะคะในการ ผัดของเฮา ผัดนี่หมายถึงว่าขัวนะคะเพราะว่าฉันบ่ได้ใส่น้ำมันมันคือสิโอนเอิ้นผัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะสุกดี คือเราจะไม่บอง แบบ ถ้าผู้ใดสั่งดิบมาเฮาจั่งสิเฮ็ดให้นะคะส่วนมากแล้วก็สิบ่ส่วนตัวแล้วก็บ่ บ่อยากให้กินดิบอะค่ะปลาร้าก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆนะคะในการเตรียมของของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ ค่ะมาใส่เครื่องทุ่นแรงค่ะพี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่ง เออว่า ก็ใส่ดีอยู่พี่น้องในการบดบดของอ่อนๆเนาะค่ะ เมื่อเฮาบดบดอันแข็งๆเสียเนี่ยเนี่ยเป็นข่าเป็นตะไคร้จั่งซี้ก็จะบ่ค่อย บ่ค่อยละเอียดดีคือเฮาตำปานใดค่ะพี่น้องเนี่ย ฉันก็บ่รู้ว่าเครื่องยี่ห้ออิหยังดอกฉันบ่รู้จักเพิ่นจัดสรรมาให้เฮาก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอบคุณพัฒนาชุมชนเพิ่นเนาะค่ะที่ให้การสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะยายปนคนชาวเขื่อนก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สิไป อ่า ปรุงปรุงปลาร้าแล้วก็สิ ไปคั่วเนาะค่ะมันสิใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ ส่งบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ